กังวลหนักเลยนะฮะ ตรวจทีทุก สี่ ชั่วโมง สำหรับนักร้องหนุ่มแซ็ค ชุมแพนะครับ ที่โพสต์ ไอ จี นะฮะ ผลตรวจโควิด สิบเก้า ทั้งแบบ ATK และก็ อาร์ ที ซี เอ่อ พี ซี อาร์ นะครับ ล่าสุดนะฮะ เจ้าตัวก็ได้ไปร่วมงานบวงสรวงภาพยนตร์นะครับ Ghost News นะฮะ ผีฮาคนเฮ ก็ได้เผยว่าไม่ติดครับนะฮะ หลังจากตรวจเสร็จผลก็ออกมาว่าเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา ซึ่งตอนแรกยังคิดว่าตัวเองเป็นแน่ๆเลย เพราะว่าอาการเนี่ยมันบอกว่าคือทุกอย่างที่เป็นเนี่ยมันน่าจะเป็น แต่เพื่อความสบายใจเราก็เลยไปตรวจนะครับ และหลังจากไปตรวจแล้วเนี่ยก็ยังสวอปเองทุก สี่ชั่วโมง
ตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นนะครับเพราะว่า
ผลออกมาก็ไม่ขึ้นครับ
มีอาการทุกอย่างเลย มีไอ มีเจ็บคอ มีไข้หนาวหนาวร้อนร้อนๆครับ ตื่นเช้ามาก็เลย ไปตรวจเลยครับ
แต่ว่ารอบตัวเราในช่วงนั้นก็ไม่มีใครเป็นใช่ไหมแบบมีความเสี่ยงอะไร
ไม่มีนะครับ ใช่ครับผมก็ตกใจว่าถ้ามาเป็นที่เราแบบ ว่า หายหมดเลยนะละครกับหนังครับ เพราะว่าบางคิวไปช่วยหลังจากที่ไปตรวจมาผมก็สวอปครับ ทุกสี่ชั่วโมงครับ สวอปเองครับ แต่มันก็ก็ไม่ขึ้นนะครับผม แต่ภาวนาว่าอย่าอย่าเป็นเลยอะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่า ถ้า เช้าอีกของวันพรุ่งนี้ครับก็จะแบบ ละครอีกสองเรื่อง
ตรวจออกมาว่าไม่ใช่คุณโล่ง
ก็โล่งใจครับผม เพราะว่า คือคิวถ่ายละครเดือนนี้ครับ ทั้งทั้งเดือนเลยครับ ถ้า โอ้โหถ้าเป็นนะครับ ก็น่าจะได้ยกคิวยาวเลยทั้งหนังทั้งละคร
ช่วงเขาดาวน์ดาวน์ติดกันมาเยอะเลยกลัวแจ็คพอตที่เราด้วยไหม
กลัวครับ เพราะว่าเอ่อเวลาที่ผมไปงานนะครับ งานอีเวนท์ที่ผ่านมาครับไปซึ่งไปเจอคนเยอะนะครับ ผมแล้วก็ เอ่อ กองอยู่ตามกองถ่ายเอ่อพวกนี้ครับคือเจอคนเยอะก็ต้องแบบ save ตัวเองให้มากที่สุด ครับผม แล้วก็อยู่ในกอง ก็เขาก็ใส่แมสกันหมด นอกจากแบบห้าสี่สามสองแล้วค่อยถอดแมส
อ่ะเรามากันอีกหนึ่งท่านนะฮะ คนนี้ก็ไม่อยากจะออกออกจากบ้านเช่นเดียวกัน ถ้าไม่จำเป็นนะครับ สำหรับพวง แก้วประเสริฐ หรือว่าน้าพวง เชิญยิ้มศิลปินอาวุโสครับ ที่เดินทางมาร่วมพิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องเดียวกันนะครับ โดยเจ้าตัวก็เผยว่าไม่ค่อยอยากออกจากบ้านไปไหนจริงๆ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ แต่ก็ยังสามารถทำงานได้อยู่นะ อัดรายการได้ ถ่ายละครได้ แต่อยู่ในมาตรการที่เข้มงวด เวลามากองถ่ายเนี่ยก็ต้องสวอปก่อนนะครับ แต่ถ้านอกเหนือจากการไปถ่ายรายการถ่ายละครแล้วตัวเองก็ไม่อยากออกไปไหนเลย อยากอยู่กับบ้าน บอกว่าเพื่อนฝูงเนี่ยนะฮะก็หยุดใกล้ชิดกันสักพักหนึ่งก่อนนะฮะเพื่อความปลอดภัยของเราและเขากังวลว่าถ้าเป็นขึ้นมาเนี่ยมันต้องหยุดงานนาน เราเองก็อายุเยอะแล้วอันตราย และวัคซีนเนี่ยก็ฉีดครบสามเข็มแล้วครับ อ่ะตอนนี้เรามาอัปเดตอาการสุขภาพส่วนตัวของของท่านมากนะครับ คือตอนนี้เป็นเกาต์ นะฮะคือท่านก็เล่าให้ฟังที่บอกว่าเรามีกรดยูริกสูงต้องระวังในเรื่องของเรื่องการกินเป็นอย่างมากตอนนี้กินได้แค่ปลาเนื้อสัตว์อย่างอื่นกินไม่ได้เลยนะฮะเครื่องในอาหารทะเลก็กินไม่ได้ส่วนผักเนี่ยก็กินได้แค่ สองถึงสาม อย่างนอกนั้นก็จะเป็นปลานะฮะกินได้แต่ปลาซึ่งกินของแสลงเข้าไปเนี่ยอาการเนี่ยมันสามารถกลับมาได้ทันทีก็คือเดินไม่ได้จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะครับแต่มันลำบากซึ่งนอกจากจะมีเรื่องของเบาหวานน้ำตาลสูงเราก็ควบคุมได้นะฮะโรคทุกอย่างเนี่ยมันต้องควบคุมดูแลตัวเองอย่างเดียวล้วนๆเลยมันออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์เราก็จะได้เจอกันตลอดไปครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ